สหรัฐอเมริกาส่งคืนโกลเด้นบอย สมบัติชาติมูลค่า 100 ล้าน ให้ไทย พฤษภาคมนี้ กระทรวงวัฒนธรรมส่งผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ ที่เดเมต เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา วันที่ 26 เมษายน 2567 นายเสริมศักดิ์ พงษ์พานิช รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม เปิดเผยว่าสืบเนื่องมาจากพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทัน สหรัฐอเมริกา แจ้งความประสงค์ส่งคืนโบราณวัตถุประติมากรรมสำริด2รายการ ซึ่งมีหลักฐานว่าถูกนำออกจากประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย ที่รู้จักกันในนามโกลเด้นบอย และประติมากรรม รูปสตรี จึงมอบหมายให้กรมศิลปากรประสานรายละเอียดขั้นตอนการรับมอบโบราณวัตถุ2รายการดังกล่าว ขณะนี้พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันหรือเดอะเมท ได้แจ้งให้ประเทศไทยส่งผู้เชี่ยวชาญ ร่วมตรวจสอบโบราณวัตถุ ที่จะส่งคืนโดยได้มอบหมายให้นางสาวนิตยากนกมงคล ผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑ์ สถานแห่งชาติกรมศิลปากรเดินทางไปร่วมตรวจสอบในวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมานี้เวลา 11.00 น.ตามเวลาท้องถิ่นนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาซึ่งตรงกับเวลา 22.00 น.ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งในการนี้จะได้มีการหารือถึงรายละเอียดและกำหนดเวลาการส่งคืน นอกจากนี้ยังจะมีการลงนามในบันทึกความเข้าใจระหว่างกรมศิลปากรและพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทัน เพื่อความร่วมมือทางวิชาการด้านพิพิธภัณฑ์โดยมีนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากร และนายแม็ก พอลเลน ผู้อำนวยการและประธานกรรมการบริษัท พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันเป็นผู้ลงนามบันทึกความเข้าใจ และมีนางสาวสมใจตะเภาพงศ์กงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริการ่วมเป็นสักขีพยาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวอีกว่าการส่งคืนโบราณวัตถุในครั้งนี้ พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทัน หรือเดอะเมทจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการส่งคืนและคาดว่าจะมาถึงประเทศไทยราวเดือนพฤษภาคม 2567 ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของชาวไทยทั้งประเทศ ที่จะได้รับโบราณวัตถุล้ำค่ากลับคืนสู่ประเทศไทย ก็เป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยนะครับแต่ว่าพอข่าวนี้ ได้ยินถึงหู ประเทศลาวนะครับชาวลาวนะครับก็มีเพจดังนะครับชื่อว่าทรโขง ของสปป.ลาวได้ออกมาโพสต์ว่า ปัจจุบันหลายๆประเทศมีการส่งคืนโบราณวัตถุคืนแก่ประเทศผู้เป็นเจ้าของ เป็นที่น่าดีใจด้วยนะครับ คนลาวก็ออกมาคอมเมนต์ในเพจดังกล่าวว่า ลาวก็ได้คืนมาแล้วหลายรายการแต่ปัจจุบันนี้เหลืออะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ คนลาวก็มาแซะประเทศไทยเลยนะครับขนาดประเทศสหรัฐอเมริกา ยังส่งคืนทรัพย์สินทางวัตถุ คืนแก่ประเทศเจ้าของเดิม แต่ทำไมประเทศไทยทำไมไม่ส่งคืนพระแก้วมรกตให้แก่ประเทศลาวเหมือนกัน ซึ่งเรื่องพระแก้วมรกต มีประเด็นถกเถียงกันมาหลายปีชั่วลูกชั่วหลานนะครับว่าไอ้ตกลงนี่พระแก้วมรกตเนี่ยเป็นของไทยหรือเป็นของประเทศลาวนะครับถกเถียงกันมาเป็นประเด็นกันนะครับ ทั้งที่คณาจารย์ หรือว่าผู้รู้เกี่ยวกับวัตถุโบราณต่างๆนี่นะครับหรือว่าพระแก้วมรกตเนี่ยออกมาให้ข่าวออกมาให้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ทางด้าน ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆรวมถึงครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์นะครับก็ออกมาทำคลิป ชี้แจง บอกกล่าว นะครับแต่คนลาวก็ยังเชื่อว่า พระแก้วมรกตเนี่ยเป็นของประเทศลาวนะครับ สืบเนื่องมาจากการเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ของนักวิชาการ ลาวนะครับดังที่มีคลิปที่ผ่านๆมาที่สรรหาไม่รู้ในพลเคยนำเสนอนะครับก็ใส่ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระแก้วมรกตแบบผิดๆนะครับโดยที่ไม่เป็นมูลความจริงนะครับ คนลาวก็ออกมาคอมเมนต์ต่อเพจดังกล่าวนะครับว่า พระแก้วมรกตอยู่ในประเทศไทยดีแล้ว อยากกราบอยากไหว้อยากสักการะบูชาก็เดินทางมาที่กรุงเทพมหานครก็ได้นะครับ ไม่ทราบว่าถ้าเอามาอยู่ที่ประเทศลาวแล้วจะเหลือหรือเปล่าหรือจะไปอยู่ที่จีนหรือเปล่าเขาก็แซะแงะกันนะครับ บางท่านก็บอกว่าเอามาแล้วประเทศ ลาวจะอยู่ดีกินดีเหมือนประเทศไทยหรือเปล่า อยู่ที่ประเทศไทยดีแล้วนะครับ บ้างก็บอกว่า คือคอมเมนต์ ที่มาตอบโต้เพจโทรโข่งเพจดังของประเทศลาวนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณว่า ก็ยังเป็นที่เข้าใจกันดีว่า ผู้ที่เป็นเจ้าของพระแก้วมรกตนี่ก็คือประเทศลาวอยู่ดีนะครับอย่างไรก็ไม่เชื่อนะครับก็ยังฝังหัวเชื่ออยู่ว่า พระแก้วมรกตเป็นของประเทศลาวมาก่อนนะครับ ก็มาถกเถียงกันคอมเมนต์กันไปต่างๆนานานะครับตามความเข้าใจของแต่ละคนนะครับ ส่วนคุณเหมนเองนะครับก็เคย งัดหลักฐานนี่นั่นนะครับ มาสู้กับ ประเทศไทยนะครับว่า โกลเด้นบอยนี่ เป็นของพี่เหมนนะก็จะเคลมเอาให้ได้เหมือนกันนะครับ พอๆกับ ความเข้าใจของประชาชนคนลาวว่าพระแก้วมรกตคือของคนลาวนั่นแหละครับ ท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใด อย่าลืม คอมเมนต์มาฝากสรรหาไม่ดู nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สรรหาไม่ดู nai phon ด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ